เคยสงสัยไหมว่าเสียงหัวเราะจะช่วยบรรเทาอาการแพ้ได้จริงหรือเปล่า การศึกษาล่าสุดพบว่าเสียงหัวเราะสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลที่เป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบและภูมิแพ้ในร่างกายได้ เสียงหัวเราะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งมีผลให้หลอดลมขยายตัวและระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น งานวิจัยจากสถาบันวิจัยในญี่ปุ่นเปิดเผยว่าเมื่อเด็กที่มีอาการภูมิแพ้หัวเราะคิกคักกับการ์ตูนที่พวกเขาชอบ ระดับฮิสตามีนที่เป็นตัวกระตุ้นอาการแสดงความแพ้ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงแต่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและลดความเครียด แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพทางจิตด้วย การศึกษานี้เปิดเผยถึงแง่มุมที่น่าสนใจในการใช้เสียงหัวเราะเป็นเครื่องมือเสริมในการดูแลเด็กที่มีอาการภูมิแพ้ ครั้งต่อไปถ้าลูกน้อยมีอาการแพ้ ลองหาการ์ตูนตลกหรือหนังสืออ่านเล่นที่ดูดี เพื่อกระตุ้นให้เขาหัวเราะดูก็ได้นะ ลูกเป็นภูมิแพ้แม่ต้องสู้ กดติดตามช่องลูกฉันเป็นภูมิแพ้ไว้นะคะ ถ้าลูกคุณเป็นภูมิแพ้เราเป็นเพื่อนกัน